องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมเปิดโครงการฝึกอบรมลูกเสือเรือนจำประจำปี 2558 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2558 เวลา 10:30 น.นายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมเปิดโครงการอบรมลูกเสือชาวบ้านประจำปี 2558 ที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตจัดขึ้นโดยมีนายสมเกียรติสังข้าวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดมีนายพิชิตวรรณจิตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ตคณะกรรมการดำเนินงานหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและวิทยากรตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมเข้ารวมนายพิชิตกล่าวว่าสืบเนื่องจากกรมราชทัณฑ์มีภารกิจในการควบคุมบำบัดฟื้นฟูและแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมจึงได้จะทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2555-2558 ในยุทธศาสตร์ที่2พัฒนาพฤตินิสัยเพื่อคืนคนดีสู่สังคมลดภาระภาครัฐโดยกำหนดยุทธศาสตร์ว่าผู้ต้องขังได้รับการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังติดยาเสพติดได้รับการบำบัดฟื้นฟูจึงได้ดำเนินการจัดการศึกษาทางวิชาสามัญวิชาชีพการศึกษาตามอัธยาศัยตลอดจนอบรมในลักษณะต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทางร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะด้านคุณธรรมและจริยธรรมรวมทางปลูกฝังให้มีความเคารพยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเรือนจำจังหวัดภูเก็ตได้นำกิจกรรมของลูกเสือเนตรนารีมาจัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือเรือนจำให้แก่ผู้ต้องขังวัยนุ่มในคดียาเสพติดตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนประจำปีพุทธศักราช 2558 โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดต้องได้รับการบำบัดแก้ไขและฟื้นฟูเพื่อให้ผู้ต้องขังได้ยึดมั่นในกฎคำปฏิญาณตนของลูกเสือและสามารถนำไปใช้ในการอยู่รวมกับผู้อื่นเพื่อปลูกฝังกล่อมเกลาให้ผู้ต้องขังมีความเสียสละและมีสัมพันธภาพอันดีกับผู้อื่นรวมทั้งเปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอกได้มีส่วนรวมในการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังทั้งนี้แบ่งการฝึกอบรมเป็น2รุ่นรุ่นละ60คนโดยรุ่นที่1อบรมระหว่างวันที่19ถึง22พฤษภาคม 2558 และรุ่นที่2ระหว่างวันที่23ถึง26พฤษภาคม 2558 ซึ่งใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมรุ่นละ4วัน